สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าวันที่หนึ่งพฤษภาคมเนี่ยดาวพุธย้ายจะเป็นยังไงบ้างเป็นของชาวราศีพฤษภนะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูกันวันที่หนึ่งพฤษภาคมเนี่ย ดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีมีนไปอยู่ที่ราศีเมษซึ่งดาวเจ้าเรือนราศีเมษคือดาวอังคารใช่ไหมคะอ่าพุธอยู่ในอังคารเนี่ยเขาเรียกว่าคู่วิวาทะคู่ขัดแย้ง หรือมันหมายถึงเรื่องอะไรบ้างเป็นดาวพุธเนี่ยคือเรื่องคำพูดทั้งหมดนั่นแหละ การติฉินนินทาการใส่ร้ายป้ายสีการอิจฉาริษยาการพูดจาหลอกลวง แล้วก็เรื่องของเอ่อเอกสารสัญญาต่างๆการจ่ายเช็คการรับเช็คเอง การติดต่อสื่อสารรวมถึงสื่อออนไลน์การคอมเมนต์ต่างๆรวมหมด แล้วก็เครื่องมือสื่อสารเราเนี่ยมันจะมีการไม่เสถียรหรือมีการแฮงก์เกิดขึ้นก็ได้รวมถึงการส่งข้อความแบบ ไลน์ หรืออีเมลอะไรประมาณนี้ต่างๆที่คุณใช้กันอะ เวลาเราจะส่งอะไรออกไปเนี่ย เราเช็ค ข้อความก่อน มันจะช้าไม่เป็นไรหรอกเช็คให้มันละเอียดว่าข้อความที่เราพิมพ์ไปเนี่ยมีการตกหล่นบกพร่องอะไรไหมโอเคถ้าไม่มีการตกหล่นเนี่ยเราสามารถส่งไปได้เลยเพราะว่าถ้าเรารีบพิมพ์พิมพ์พิมพ์ปุ๊บส่งไปเลยไม่ได้ตรวจทานเนี่ย มันอาจจะมีบางคำที่มันหล่นหายไปอาจจะทำให้ประโยคนั้นมันความหมายผิดพลาดได้นะคะอันนี้ดูกันให้ดีๆนะรวมถึงเรื่องเอกสารที่คุณทำงานเองตัวลงตัวเลขต่างก็ต้องดูกันทีนี้ของชาวราศีพฤษภน่ะดาวพุธคุณเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินอ่าการเงินกับปุตตะพวกบุตรบริวารคุณโปรเจกต์คุณเองเนี่ย กดุมพระอยู่ในวินาศเนี่ย เรามองในมุมบวกก่อนนะบางคนอาจจะมีเงินลับๆที่ไม่เปิดเผยเข้ามาอ่าหรือได้เงินมาแบบที่คนอื่นไม่รู้อันนี้คือมันต้องแล้วแต่ตัวบุคคลนะว่าได้เงินอะไรมากัน หรือบางคนอาจจะมีเงินเข้ามาพอประมาณรวมถึงบางคนได้เงินจาก ใช้คำพูดแก้ไขปัญหาคนอื่นอย่างเช่น เป็นนักพยากรณ์เองหรือเป็นอะไรต่างๆเนี่ย เป็นหมอดูไพ่ยิปซีว่ากันไปรวมถึงคนที่ทำสื่อออนไลน์ในทางเชิงแก้ไขปัญหาคนอื่นเนี่ยมันก็จะมีเงินเข้ามานะมองว่าก็เป็นลักษณะว่าอย่างนี้อาจจะเข้ามาเนี่ย อันนี้คือเป็นการแก้ไขปัญหาแค่ว่าเป็นการแก้เคล็ดไปในตัวนะเพราะเราทำอาชีพที่เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาคนอื่นแต่คนที่ทำงานที่ไม่ได้เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาคนอื่นเนี่ยอย่างเช่นสื่อออนไลน์เองหรือต่างๆเนี่ยมันอาจจะเข้ามาพอประมาณค่ะอาจจะไม่เข้ามาเยอะแยะมากมายเนาะก็ต้องดูแต่คนนะคะว่าเขาจะมาไง ทีนี้ถ้าเรามองในมุมลบปุ๊บ กระดุมพระ อยู่ในเรือนวินาศอ่า วินาศคือปัญหาอุปสรรคโรคภัยแสดงว่าบางคนน่ะมีเกณฑ์ที่ต้องเสียเงินเหมือนกันเสียมากน้อยแค่ไหน อย่างเงี้ยอาจจะพอประมาณนะถ้าเป็นดาวจร หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณเก็บเงินไม่อยู่ก็ได้ มีเงินเข้ามาแต่เก็บไม่อยู่ ใช้จ่ายซื้อของจุกจิกเนี่ยก็ได้ หรือบางคนอาจจะหมดกับการ ลงทุน ต่างๆของคุณเอง แต่ทีนี้คงว่าถ้าคุณจะลงทุนอะไรเนี่ย คุณอาจต้องลงทุนที่พอประมาณก่อน อย่างเชิงดูก่อนว่าสิ่งที่คุณลงลงทุนลงไปเนี่ย มันเป็นไง มีคนเข้ามาตอบรับเยอะไหม อย่าเพิ่งไปลงทุนแบบก้อนใหญ่ ถ้าคุณลงทุนก้อนใหญ่เนี่ย มันก็ส่งผลให้เหมือนกัน เพราะว่าอยู่ในเรือนอย่างเงี้ย เรือนคู่ขัดแย้งอ่ะ อ่ะ ก็ต้องไปดูนะคะว่าแต่ละคนตามสถานการณ์เนี่ยมันเป็นเรื่องอะไร แต่เพียงว่าถ้าจะลงทุนอะไรเนี่ย ลงทุนเล็กๆไปก่อนไหม อ่า อย่าเพิ่งรีบร้อน หรือจะลงทุนบนโลกออนไลน์ก็ได้ เพราะบางทีต้นทุนบนโลกออนไลน์เนี่ย มันจะน้อยมากกว่าต้นทุนที่เราไปทำตามหน้าร้านจริงๆนะ ก็ต้องไปดูปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นะคะ หรืออ่ะบางคน บางคนเนี่ยพูดง่ายๆการเงินมันติดขัด คุณอาจจะไปยืมเงินใครก็ได้ สมมุติว่าถ้าคุณไปยืมคนใกล้ตัวคุณเองเนี่ย อย่างเงี้ยอยู่เรือนคู่ขัดแย้งวิวาทะ นายคิดว่าอย่างนี้ เขาอาจจะว่าคุณก็ได้ แต่ถ้าเขาว่าคุณก็ต้องยอมนะ เพราะว่าอะไร ถ้าเราติดขัดเรื่องการเงิน เราไปยืมเขาอ่ะ เขาอาจจะว่าคุณว่า เวลามีเงินไม่รู้จักเก็บไม่รู้จักอะไรเงี้ย อย่างเงี้ย คุณก็ต้องยอมนะ ยอมไม่ ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าอย่างน้อยเขาว่าแต่เขาให้คุณยืมเงินอย่างเงี้ย นะคิดว่ามันก็เป็นการช่วยแก้ปัญหาคุณได้สักระยะหนึ่ง เอ่อ แล้วก็มองอีก ถ้าเราไปยืมเขาแล้ว เราเองนัดว่าหนึ่งสมมติหนึ่งอาทิตย์มาคืน อ่า คุณก็ต้องคืนเงินเขาจริงๆ ตามหนึ่งอาทิตย์นะ ถ้าคุณทำได้ตามที่คุณให้คำมั่นสัญญาเขาไว้เนี่ย นะคิดว่าปัญหาต่างๆ เวลาเราเดือดร้อนต่อไปเนี่ย เราก็สามารถยืมเขาได้นะคะ ทุกคนเราต้องมีสัจจะนะ คำพูด เราว่าจะคืนเงินเขาเมื่อไหร่ เออ ก็ว่ากันไป อันนี้นะ หรือเอาใกล้ถึงแล้วฉันยังไม่มีเงินมาคืนเขาเลย คุณก็ต้องไปบอกเขานะ พูดจาดีๆนะ เพราะว่าเราได้รับปากเราไปเนี่ย มันก็ต้อง เอ่อ ต้องทำให้ได้ใช่ไหมคะ เออ ก็ต้องดูดีนะ หรืออะ คนใกล้ตัวคุณ มายืมเงินคุณก็ได้ หรือเขาจะชวนคุณลงทุนอะไรเนี่ย ถ้าคุณไม่เดือดร้อนเรื่องการเงิน คุณให้เขาได้ ให้ไปเลยค่ะ พันสองพัน คุณไม่ต้องไปนั่งทวง และอย่างหนึ่ง สมมุติว่า เออ เขามายืมเงินคุณ คุณบางทีอ่ะ คุณไม่อยากให้เขายืม คุณอาจจะมีการพูดจาที่แบบทำให้เขาไม่สบายใจ อันเนี้ย จริงๆนะ เราถามเหตุผลเขา แล้วถ้าเขายืมเราได้ เขายืมเราเนี่ย เราให้เขาได้ แล้วเขาตัวเองเขาก็ต้องมีสัจจะในคำพูดของเขานะว่า เขาจะคืนเราเมื่อไหร่ เออ ถ้าให้ยืมครั้งนี้ สมมุตินะคะ ถ้าคุณให้ยืมครั้งนี้แล้วเขาบอกว่า เดี๋ยวเขาจะคืนให้ ถ้าอาทิตย์สองอาทิตย์ ผลปรากฏว่าเนี่ย เขาไม่คืนให้เนี่ย คุณก็ เอ่อ ไม่รู้นะ ตามสถานการณ์แต่ละคนน่ะ บางคนอาจจะการว่ากันเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ อย่าไปว่าเขาเลย เพราะบางทีอะ ถ้าเราไม่อยู่ในฐานะเหมือนคนที่มายืมเงินเราเนี่ย พูดมันพูดยาก อันนี้ก็ต้องพูดของแต่ละคนนะ หรือบางคนน่ะ เขายืมคุณไปแล้วก็ได้ แต่เขาอาจจะคืนคุณได้บางส่วนเท่านั้นก็ได้นะคะ เพราะว่าอยู่ในคู่ขัดแย้งเนาะ มันก็จะเป็น มันก็เป็น เอ่อ คืนได้พอประมาณก็ได้เหมือนกัน อ่ะ ทีนี้ดาวพุธคุณเองก็เป็นดาวเจริญปุตตะ ปุตตะมาอยู่ในเรือนวินาศเหมือนกัน เรามองในมุมบวกนะ เออ เขาบอกบุตร บุตรโบราณคุณอาจจะช่วยเหลือคุณในเรื่องการเงินก็ได้ อาจจะให้ ให้คุณพอประมาณ แต่ทีนี้ให้ยังไงก็ต้องไปดูแต่คนเนาะ อืม หรือโปรเจกต์ส่วนตัวคุณนี่แหละ อาจจะมีรายได้เข้ามา เออ ทำให้เราแบบ เรียกความคล่องตัวเพิ่มขึ้นมาก็ได้ แต่ถ้าเรามองในมุมลบ อ่า มุมลบแล้วเนี่ย มาถึงปัญหาอุปสรรคโรคภัยวินาศอะ บุตรบริวารคุณอะจะมีความคิดเห็นขัดแย้ง แต่ตัวคุณเองก็ได้ในเรื่องของการเงิน เพราะว่าหรือเพราะว่าบางทีอะลูกคุณอาจจะ จะไปเรียนพิเศษ อ่า อาจจะขอเงินคุณเอง แต่ทีนี้คุณอาจจะเงินไม่พอ มันก็จะมีปัญหา คือก็ต้องดูแต่คน หรือลูกคุณเองอะไปใช้จ่ายอะไรที่มันแบบเกินตัวก็ได้เหมือนกัน หรือ อ่า ลูกเราเนี่ยไปสร้างปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหม เพราะว่าดาวพุธการเขาไปคอมเมนต์บนโลกออนไลน์เอง หรืออะไรประมาณเนี้ย มันอาจจะมีการสร้างความเสียหายให้ เขาอาจจะมีการฟ้องร้องอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีเงินไปจ่ายค่าต่างๆของแต่ละคนเนาะ หรือบุตรเราจะมีความดื้อเกิดขึ้นได้ ไม่สบายก็ได้ เรื่องของแขนปากท้องกระเพาะท้องเสียอะไรเงี้ย ก็มีเหตุต้องเสียตังค์ไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลใช่ไหมคะ อันนี้คือต้องดูแต่ละคนนะ รวมถึงบางทีช่วงเนี้ยปุตตะวินาศนะบอกไว้อย่างหนึ่งว่า ถ้าก่อนหน้านี้ลูกหลานเราอ่ะเป็นคนสนุกสนานเฮฮาร่าเริง แล้วจู่ๆเขาเงียบไป อยากอยู่คนเดียวเงียบๆ อย่างนี้สังเกตนิดนึงนะ ว่าลูกเรามีปัญหาเรื่องการเงินการงานความรักไหม เรื่องสุขภาพไหม ลองสังเกตนะคะ แต่ละสถานการณ์ของทุกคนนี่มันจะแตกต่างกันนะ ถ้าไงเขามีปัญหาอะไรเนี่ย เราอะลองไปคุยเขาดีๆดู เอ่อ ลองถามว่ามีอะไรไม่สบายใจไหม คือพูดง่ายๆว่าเราต้องจักใช้คำพูดอะ เพื่อที่จะให้เขาอธิ เขาเรียกว่า เอ่อ ผ่อนปรนในเรื่องที่เขาเครียดอยู่ ลองถามเขาดูนะคะ เป็นเรื่องการเรียนไหม ยังไงเงี้ย ก็ต้องไปปรับตามสถานการณ์นะ เพราะบางคนน่ะ บางครอบครัวบอกได้เลยว่า ถ้าลูกมีปัญหา บางคน บางครอบครัวนะ มีการ เรียกว่า มีการด่า มีการว่ากันเกิดขึ้น อย่างเงี้ย เด็กอะที่มีปัญหาเขาก็ไม่กล้าเล่าให้ เล่าอะไรให้ฟัง แต่ถ้าเราเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ย เราอะเดินเข้าไปหาเขาเนี่ย เราเองก็ต้องมีความเมตตากับลูกเราเองอะนะ เราก็ไปถามว่า เออ มี มีเรื่องอะไรไม่สบายใจไหม เล่าให้ฟังได้นะ อ่า ถ้าตอนนี้ยังไม่สบายใจไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไงอะมาเล่าให้ฟังแล้ว อ่า ให้สบายใจขึ้นหน่อย มาเล่าให้ฟังก็ได้ แล้วจะได้มีวิธีการช่วยแก้ไขปัญหาตรงนั้น เงี้ย นั่นคิดว่าถ้าเราพูดดีๆน่ะ ลูกหลานเราสามารถเข้าหาเราได้นะคะ ของแต่ละคนเนาะ แล้วก็ต้องมาดูกันไป พอวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมเนี่ย ดาวพุธเองจะย้ายจากราศีเมษไปอยู่ที่ราศีพฤษภ อ่ะ ทีนี้อยู่ที่ราศีพฤษภปุ๊บ เขาอยู่จนถึงที่ สาม มิถุนายน กระดุมพระกุมรัก อ่า คุณอาจจะเก็บเงินอยู่ก็ได้ บางคนน่ะ บางคนน่ะอาจจะเก็บเงินไม่อยู่หรอก แต่อาจจะมีเงินให้ใช้จ่ายในรอบนั้นก็ได้ค่ะ อ่า บางคนตัวเลขในบัญชีคุณเพิ่มขึ้น อืม เพราะอะไร บางคนมีเงิน ได้เงินมาลับๆ แล้วไม่บอกคนอื่นเงี้ย ก็ต้องมาดูนะคะ ของแต่ละคนเนาะ หรือมีสถานการณ์ที่ทำให้ทุกคุณได้ประโยชน์จากเงิน อันนี้คือได้ประโยชน์จากเงินนะ ไม่รู้ว่ายังไงของแต่ละคนว่าคุณไปลงทุนทำก่อนหน้านี้คุณลงทุนทำอะไรไว้ไหม เออ ต้องบอกก่อนหน้านี้คุณลงทุนทำอะไรไว้ไหม ไว้ไหม อ่า ถ้าคุณลงทุนทำไว้ พวกดาวพุธ อ่ะ คุณไปลงทุนสื่อออนไลน์ที่บอกอะ เปิดช่อง อ่ะ เฮ้ย มันอาจจะมีรายได้เข้ามาก็ได้ แต่เข้ามามากน้อยมันก็อยู่ที่ว่าเราอะเริ่มทำเมื่อไหร่หรือยังไงก็ว่ากันไป หรืออ่ะทำงานก่อนเนี่ยคุณที่บอกเป็นงานแก้ไขปัญหาคนอื่นเนี่ย เออ อาจจะมีรายได้เข้ามาเกิดขึ้นก็ได้ อ่ะ และเป็นดาวพุธ คือเป็นดาวปุตตะ กุมลัคนาอีก บุตรบริวารคุณกุมลัคนา บุตรบริวารคุณก็ยัง เนี่ย ถ้าก่อนหน้านี้ ถ้าบุตรบริวารคุณมีปัญหาอะไร คุณสามารถแก้ไขได้ เขาอ่ะจะมีความรักตัวคุณมากขึ้น แล้วก็จะติดตัวคุณมากขึ้นอ่ะ แล้วตัวคุณเองก็จะเป็นแบบ เป็นคนที่รักบุตรบริวารมากขึ้นก็ได้ หรือคุณอาจจะชอบเสี่ยงโชคก็ได้ ช่วงที่ดาวพุธย้ายไป เออ เดี๋ยวลองเสี่ยงโชคดูสักนิดสิ อ่า เกิดความคิดงี้ หรือมีก็ได้เจ้าโปรเจกต์ อยากจะทำโปรเจกต์นู้น โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นก็ได้นะคะ นี่ก็คือของชาวราศีพฤษภเนาะ ก็มีแค่นี้ ก็เจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิป กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอให้ทุกคนเดี๋ยวพบแต่ความดีมีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ